ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สิ้นแล้วศิษย์ครูบาศรีวิชัยคนสุดท้าย เปิดอายุเลขมงคล พ่ออุ้ยเมือง ศิษย์ครูบาศรีวิชัยคนสุดท้าย วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พันตำรวจเอกสิทธิพรบัวสุข ผู้กำกับสภ.ลี้ จังหวัดลำพูน ได้รับรายงานว่านายเมืองจินาจันทร์ อายุ หนึ่งร้อยห้า ปี ลูกศิษย์ครูบาศรีวิชัยคนสุดท้ายที่ยังมีชีวิตอยู่ ได้จากไปอย่างสงบด้วยโรคชราที่บ้านแม่ป๊อก หมู่สิบ ตำบลศรีวิชัย อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน โดยญาติอยู่ระหว่างปรึกษากันว่าจะไว้ที่บ้านหรือวัด และกำหนดการฌาปนกิจวันไหน เพราะพ่ออุ้ยเมืองเพิ่งจากไป เบื้องต้นคาดว่าจะเอาไว้ที่บ้านก่อน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้านี้ประมาณสองเดือนเศษ พ่ออุ้ยเมืองยังแข็งแรงดี หลังจากคณะมูลนิธิสถาบันครูบาเจ้าศรีวิชัยเดินทางเข้าเยี่ยม พ่ออุ้ยเมืองที่บ้านแม่ป๊อก เพื่อนำเครื่องอุปโภคบริโภคมามอบให้ โดยพ่ออุ้ยเมืองนั่งอยู่ที่โต๊ะหน้าระเบียงบ้าน ทำงานปกติ ด้วยการเขียนเทียนบูชา เช่น เทียนวันเกิดก็เขียนให้เช่าบูชา และมีที่ผู้มาเช่าบูชามากคือ ผ้ายันบารมีสามสิบทัศของครูบาศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาไทย ได้ให้บูชาผืนละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทเท่านั้น อุ้ยเมืองได้พูดคุยกับคณะอย่างเป็นกันเอง และตอบข้อซักถามของผู้สื่อข่าว เล่าเรื่องราวในอดีต ได้พูดคุยด้วยน้ำเสียงที่ชัดเจนมาก จากนั้นกรรมการมูลนิธิสถาบันครูบาเจ้าศรีวิชัย ขอถ่ายภาพกับอุ้ยเมือง กับรถโบราณคันที่เป็นคันเดียว กับที่ครูบาศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนา นั่งขึ้นไปวัดพระธาตุดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ วันเปิดเส้นทางขึ้นดอยสุเทพวันแรก รถโบราณปัจจุบันอยู่ในความครอบครองของเฮียเล็กสุรศักดิ์เหมาะประสิทธิ์ อายุ แปดสิบ ปี ชาวเชียงใหม่ โดยนำมาถ่ายภาพร่วมกับอุ้ยเมือง กับกรรมการมูลนิธิสถาบันครูบาเจ้าศรีวิชัย นำโดยนายแสวง มาละแซม และนายสุพจน์หอมวานิชกุล กรรมการมูลนิธิสถาบันครูบาเจ้าศรีวิชัย ร่วมถ่ายภาพกับรถโบราณคันดังกล่าว ซึ่งช่วงที่อุ้ยเมืองเดินไปที่รถนั้น พ่ออุ้ยได้เดินคล่องแคล่วมาก สำหรับประวัติ พ่ออุ้ยเมืองเล่าว่า เมื่อ แปดสิบเจ็ด ปีที่แล้ว ในอดีต เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองสี่เจ็ดแปด ในภาพอดีตที่ถ่ายไว้นั้น พ่ออุ้ยเมืองยังคงเป็นสามเณร อายุราวๆประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปี ที่นั่งขอบรถโบราณของพ่อค้าวานิช โดยมีภาพของครูบาเจ้าศรีวิชัย นั่งอยู่บนรถ และภาพครูบาอภิชัย ขาวปี ร่วมอยู่ด้วย พร้อมกับพ่อค้าวานิช นักการเมืองเชียงใหม่ ในโอกาสเปิดถนนขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพ ณ บริเวณเชิงบันไดนาค วัดพระธาตุดอยสุเทพ เป็นการเปิดถนนขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพ วันแรก พ่ออุ้ยเมืองบอกว่า สายตามองเห็นชัดเจน เขียนยัน เขียนเทียนมงคลได้ทุกวัน ส่วนหูได้ยินชัดเจน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ